ถ้านี่ไม่ใช่ร้านสุกี้และผัดไทยที่อร่อยที่สุดในหัวหินจะเป็นที่ไหน
ร้านนี้คือมาไปกินบ่อยมากคืออร่อยทุกอย่างเลย
ใครที่กำลังตามหาผัดไทยหรือสุกี้แห้งที่หอมกระทะขนาดนี้คือต้องร้านนี้เลยผัดแบบหอมกระทะมากหอมจริงพี่สาวมาจากกรุงเทพมากินก็คือติดใจต้องซื้อกลับบ้านไปถึงห้าหกห่อ
เขา แล้วบ่นด้วยว่าอยากให้ร้านอยู่ที่กรุงเทพแต่ร้านนี้อยู่ที่หัวหินเป็นบุญของชาวหัวหินและใครมาต้องมากินนะคะ
ค่ะ ที่เห็นอยู่นี่คือเนื้อวากิวแล้วเขาให้เป็นแผ่นเบ้อเร่อขนาดนี้เลย
แผ่นใหญ่ไม่พออร่อยอีกกุ้มใจใจว่าวากิวก็น่ากินหมูกรอบก็ยังน่ากินอีก
กุ้ง ใครที่กินหมูกรอบตลอดตลอดจะรู้ว่ามันไม่ได้อร่อยทุกร้านแต่ร้านนี้อร่อยมากหมูไม่กินเนื้อเขาก็มีทะเลค่ะแล้วทะเลสดมากเด้งกุ้งดีสั่งเลยนี่คือผลประกอบการที่เราสั่งมาทั้งหมดนะคะบอกเลยน่ากินทั้งนั้นนี่หอมทุกจานเลยอ่ะเดี๋ยวต้องรีบกินแล้วค่ะเดี๋ยวมันไม่ร้อนขอยกให้หมูกรอบเป็นจานที่
ใครไม่กิน หมึก และ กลิ่น ไม่
เอ็ม วี พี ที่สุดบนโต๊ะนี้เลยละกัน
คือมันกรอบมากเดี๋ยวให้ทุกคนฟังเสียงนะ คือมันดีมากทุกคน texture ก็คือแบบแทบจะละลายในปากอร่อยเวอร์
จานต่อมาก็แน่นอนวากิวเลยค่ะ
อร่อยไม่ผิดหวังวากิวชิ้นใหญ่เท่าหน้า
ยกขึ้นมาเทียบให้ดูเลย
หมึกสดปลาดีสมกับที่เป็นเมืองทะเล
มีอีกจานหนึ่งที่ใหม่ก็ชอบเป็นเนื้อโคขุนนะคะบอกเลยว่าอร่อยเหมือนกัน
ทานข้าวแล้วก็ต้องเติมสดชื่นกันหน่อย
ทั้งผลไม้ปอกพร้อมทานผลไม้สกัดเย็นน้ำสมูทตี้เยอะมาก
ไม่รู้จะกินอะไรดีเขาก็เลยแนะนำมาให้นะคะเป็นผลไม้ดองราดท็อปปิ้งด้วยบ๊วย
จริงๆมีอีกท็อปปิ้งก็คือน้ำปลาหวานแต่ไม้เลือกบ๊วยค่ะ
อร่อยสดชื่นกว่าที่คิดเยอะเลย
และที่ไม้เล็งมาตั้งแต่เข้าร้านค่ะทุกคนข้าวเหนียวมะม่วงนี่แหละถูกมากเพราะตบท้ายด้วยข้าวเหนียวมะม่วงคือฟินมากเลยค่ะทุกคนอร่อยทุกจานทีเด็ดหัวหินบอกเลยใครมาต้องแวะนะคะร้านกระทะไทยค่ะ
คิด อร่อย